ความร้อนรนอยากให้สำเร็จอาจไม่ช่วยให้เราสำเร็จ แต่ความสงบและอยู่กับปัจจุบันจึงจะสำเร็จ หลายท่านอาจจะงงว่า ทำไมล่ะ การที่เรา ร้อนรนอยากจะให้มันสำเร็จ ทำไมถึงไม่ช่วยให้มันสำเร็จ ย้ำนะครับว่าเราพูดถึงความร้อนรนดิ้นรน ที่ใช่มันสำเร็จ เราไม่ได้พูดถึงความปรารถนา หรือการตั้งเป้าหมายหรือความภาคเพียร ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยากจะ วิ่งมาราธอนให้ได้ไกลถึง ตามระยะและความเร็วที่ได้ แต่การที่เราอยากจะให้มันถึงเส้นชัยไวๆร้อนรนอยากจะให้มัน เร็วๆ มันไม่ได้ช่วยให้การวิ่งเร็วขึ้นหรือดีขึ้นเลย ตรงกันข้ามกันมันอาจจะทำให้เราเครียดแล้วก็ท้อแท้ถ้ามันไปถึงช้า หรือมันยังไม่ไปถึงตามที่เราต้องการ ในทางกลับกันถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองด้วยความสงบด้วยการรับรู้ในปัจจุบัน มาจัดฟอร์มการวิ่ง วงการวิ่งการวางเท้าการก้าวให้เร็วขึ้น การรักษาลมหายใจ การอยู่กับขณะปัจจุบันที่ เรากำลังวิ่ง เราจะสามารถทำความเร็วได้ดีขึ้นไม่เหนื่อย แล้วสามารถที่จะจัดการอะไรๆตรงหน้า กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวตรงหน้า ได้ดีและความเร็วก็จะเป็นไปอย่างที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องร้อนรนอยากให้มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแล้ว เราอาจจะต้องกลับมา อยู่กับตัวเองในทุกๆอย่าง ความร้อนรนความปรารถนาต่างๆที่มันเร่าร้อนที่มันทะยานอยากเกินไป มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย แต่การที่เราสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้การรับรู้ในปัจจุบัน การกลับมาโฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า จะช่วยให้เราสามารถจัดการทัศนคติ วิธีการผลลัพธ์ การตอบสนองต่อผลลัพธ์ได้ดีขึ้น